โอเคครับ ถ้าลูกค้าซื้อแฟลชไดรฟ์จากร้านผมไปนะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีการลงนะครับ ขั้นแรกให้เสียบ USB เข้าไปเลยนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าคอมอ่ะ เนี่ยครับ ผมจะลองแก้ให้ดูนะครับ คอมติดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็กด Ctrl Alternate Delete นะครับ เพื่อเป็นการรีใหม่นะครับ แล้วกด F2 เข้าหน้า BIOS นะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเป็นคอมให้กด Delete หรือว่า F10 นะครับ มันแล้วแต่ BIOS ครับ ลองเช็คหาใน Google นะครับว่าเราใช้บอร์ดของอะไรแล้วกดเข้า BIOS ตัวไหนนะครับ พอเข้าหน้า BIOS ได้แล้วนะครับ ก็มาที่โหมด Boot นะครับ แล้วก็เลือก Boot Option 1 นะครับ เป็นUEFI นะครับ Garinol ใช่ป่าวะ Gerinol ไม่รู้นะครับ เนี่ย อ่านมาเนี่ย UDisk นะครับ ก็คือแฟลชไดรฟ์เรานั่นแหละ ก็มันจะเป็นอันแตกใหม่นะครับ ใครเล่นคอมตัวเองก็น่าจะรู้อยู่นะครับ ถ้าไม่รู้ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ เป็น UEFI นะครับ นี่นะครับ ในกล้องเห็นชัดไหม ซูมเข้าไปหน่อย นี่ครับ UEFI พอเลือกแล้วก็กด Enter นะครับ แล้วก็กด F10 Save นะครับ ทีนี้ก็รอนะครับ พอมันเข้าหน้าบูตมาแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เรารอเลยนะครับ คอมผมตอนนี้มันมีปัญหานะครับ ข้อมูลหายหมดเลย ผมก็เลยจะลงใหม่ เพื่อเป็นการบอกลูกค้าที่ซื้อแฟลชไดรฟ์จากผมไปด้วยนะครับนี่นะครับ นี่ดูสต็อก สั่งได้นะครับ
จุดๆตายเลย
อ้าว ต้องตัด
อ๋อ
3 2 มันสะท้อนเห็นหน้าหรอวะ
เห็น
โอเคช่างมัน โอเคครับเนี่ยมันจะเริ่มบูตตัวเองอีกแล้วนะครับ จากตอนแรกเข้าหน้าบูต Windows ไม่นานครับ ตอนนี้ให้เรารอแบบใจร่มๆใจเย็นๆนะครับ นี่ ขึ้นหน้าแบบนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกภาษาอังกฤษนะครับ อ่านง่ายสุดละ เพราะมันไม่มีภาษาไทยไง ก็ my language is English นะครับ เลือกไป แล้วก็กด next เลยนะครับ กด install now เลือก Windows ที่เราจะลงนะครับ ถ้าซื้อแบบเป็นแบบรวมไปนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Windows 7 ยัน Windows 11 นะครับ ถ้าซื้อแบบแยกไปนะครับ แบบ Windows 10 Windows 11 ก็จะมีแค่ที่แยกไปนะครับ อันนี้ผมลง Windows 10 เนาะ ก็จะเลือกเป็น 10 Pro นะครับ หรือว่า 10 Home ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ กด next กด next ไปได้เลยนะครับ กด I accept นะครับ next นะครับ แล้วก็ custom นะครับ แล้วก็เลือกไดรฟ์ที่เราจะลงนะครับ ถ้าใครมีหลายไดรฟ์ก็ต้องเลือกให้ดีนะครับ เพื่อมันเป็นไดรฟ์ข้อมูลเดี๋ยวมันหายนะครับ อันไหนที่ไดรฟ์ไม่จำเป็นก็ delete ไปเลยนะครับ แล้วก็กด format นะครับ แต่ผมลบไปหมดละ คอมมันลบเองอะ่ะ ผมน่าจะกดผิด แล้วกด next ไปเลยนะครับ จากนั้นหน้านี้ให้เรารอนะครับ ความเร็วช้าขึ้นอยู่กับสเปคคอมของลูกค้าด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็น SSD ก็จะไวเลยนะครับ ของผม SSD นะ ก็ไม่ไวเท่าไหร่หรอก มันก็พอได้แหละอยากดีพอเมื่อยไหม
ไม่
ดูท่านี้ก็ได้
เราต่อได้แล้ว เดี๋ยวเธอแบบนี้